สวัสดีค่ะทุกคน ก็คือตอนแรกว่าจะแบบนั่งเงียบๆไม่ทำคลิปอะไรแล้วแบบกะจะไม่ได้ทำอะไร แต่ว่าคิดว่ามาทำดีกว่า ก็คือเรากำลังจะไปสนามบิน แต่ว่าเราก็ ลืมบัตรประชาชน หาในกระเป๋าแล้วก็แบบโอเคลืมบัตรประชาชน เพราะงั้น ก็ไปดูกันดีกว่าว่า เราจะทำยังไงกับการลืมบัตรประชาชนของตัวเอง เราก็จะมาแจ้งที่สนามบินนะคะ ว่าเราลืมบัตรประชาชน นี่แหละ ก็คือแบบก็จะใช้ใบนี้แล้วก็เช็คอินได้ตามปกติเลย
นะต้อง มาขอค่าสำเนานะ
เช็คอินได้ตามปกติเลยนะคะ ก็คือแบบว่าทำแป๊บเดียวมาก แป๊บเดียวสุดๆ แป๊บเดียวสุดๆเลยเร็วมาก
พี่เขาบริการดีมากเลย ต้องบอกด้วย
ใจดีมากเลยเป็นเร็วมากเลย
พี่เขาบริการดีอ่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ เย้ ก็คือ ลืมบัตรประชาชนก็ไปแจ้งที่สนามบินนะคะ ตรงที่แบบเป็นสถานีตำรวจเล็กๆ ในสนามบินภูเก็ตชั้น1สำหรับคนภูเก็ตที่แบบ ลืมบัตรประชาชนหรือว่าเป็นแบบคนที่แบบว่าจะบินจากภูเก็ตไปที่อื่นแล้วลืมบัตรประชาชนนะคะ ก็คือตรงนี้เขาแบบว่าทำเร็วมากๆ ใช่เร็วมากๆ เย้ ขอบคุณมากๆค่ะ
6 พร้อมแล้วที่จะออกเดินทางไป ท่าอากาศยานสุวรรณ
เราก็กำลังจะไปที่ gate กันนะคะ ทุกคนก็เข้ามาแล้วนะคะ ตอนนี้กำลัง ไปหา gate 6 ของเรานะคะ
ค่ะสายการบินไทยเวสเทิร์นแอร์เที่ยวบินที่ VZ2303 ซึ่งจะออกเดินทางไปยังสุวรรณภูมิแบงคอก ขณะนี้ขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่ถือบัตรที่นั่งโซน A ตั้งแต่แถวที่ 1 ถึงแถวที่ 10 และผู้โดยสารที่เหลือทุกท่านขึ้นเครื่องณประตูทางออกหมายเลข 84 ค่ะ กรุณาแสดงบัตรประชาชนหนังสือเดินทางของ
นี่ของเราปะ อันนี้ของเรา
ต่อการบริการภาคพื้นค่ะ
อ้าว ไม่เปลี่ยนเกต
ในนามสายการบินไทยเวสเทิร์นแอร์ขอให้ผู้โดยสารทุกท่าน
เฮ้ยแบบว่า คือเวลามา ขึ้นเครื่องบินก็คือยังไม่เคยมา gate นี้เลยอะ เราก็จะเดินไปที่ gate นะคะ ก็คือมันเปลี่ยน gate เนาะเมื่อกี้ที่มันประกาศ เฮ้ย วันนี้แบบ ประสบการณ์ใหม่ๆนะ
งานออกมาก่อน ก็ต้อง ทีมต้องมอบให้ละเอียดถ้ามอบอย่างนั้นมันจะไม่เป็น
เรียนรวมถึงสินค้าที่ระลึกเราได้ปิดให้บริการแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว เราก็จะไปกันที่ Airport Link นะคะ เพราะว่า เราจะ ไปที่พัก คือตอนนี้แบตอะเหลือแบบ 7%อะคิดดูดิ แล้วแบบเราไม่ได้เอา power bank มา ไม่ได้เอา iPad มาด้วย เอามาแต่โทรศัพท์ ก็ตอนนี้นะคะ ก็อยู่กันที่พญาไทแล้วก็คือแบบ เมื่อกี้แบตหมดก็เลยขอคนชาร์จขอบคุณมากๆค่ะ เราก็อยู่กันที่สยามนะคะเดี๋ยวจะไปหาอะไรกินแล้ว เต็มไปหมด หิวมาก อร่อย อิ่ม น้ำแข็ง ตอนนี้ก็กำลังจะกลับ ตอนนี้นะคะเราก็กลับห้องกันมาแล้วนะคะแล้วก็แบบ วันนี้เป็นวันที่สู้ชีวิตมากๆเป็นวันที่เหนื่อยมากๆเพราะว่าแบตมันหมด คือชาร์จมาเยอะแล้วแต่ระหว่างที่รออะ ไม่รู้จะทำอะไร แบบก็เลยเล่นเกมกลายเป็นว่าแบตมันก็หมด พอแบตเหลือน้อยแบตมันก็หมดแล้วก็ได้แต่ชาร์จทีละนิดทีละนิดทีละนิด ในคลิปนี้ก็เลยจะไม่ค่อยมีอะไรเลยเพราะว่ามันจะมีแต่คลิปสั้นๆคลิปสั้นๆคลิปสั้นๆว่าแบตมันหายไปหมดเลยแบตหมด ตอนนี้ก็อยู่ในห้องแล้วก็โอเคแล้วก็คือ มันเริ่มง่วงแล้ว แบบเหนื่อยอะเริ่มง่วงแล้วแบบคือตาแบบ คือหนักตาแต่คือ เล่าให้ฟังว่าแบบ คือตอนไปสนามบินอะตอนที่รู้ว่า gate มันก็คือเป็น gate 84ใช่ไหมตอนที่เขาประกาศเราก็เดินไป แบบที่สนามบินภูเก็ตนะคะ83 84อย่างเงี้ยก็คือลงไปชั้นล่างใช่ปะยังไม่เคยไปมาก่อนเลยอะปกติได้แต่แบบ gate แบบ ตรงนั้นอะ เออใช่แล้วก็ลงไปแล้วก็แบบ ก็เดินดีๆ สักแป๊บหนึ่ง เขาก็เรียกชื่อ แล้วก็เป็น final call ใช่ปะแบบ จากที่วิ่งอยู่ตรงนั้นอะแต่คือนั้นก็คือวิ่งเสร็จแล้วก็เราก็แบบปิดกล้องแต่ความเป็นจริงวิ่งยังไงใช่ไหม เดี๋ยวจะทำให้ดู ก็คือแบบมันต้องลากกระเป๋าด้วยใช่ปะแบบ ยาก แบบยากกระเป๋าอะลาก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  ก็คือวิ่งแบบนั้นเลยอะ วิ่งแรงกว่านั้นอีกแต่ว่า จะมาวิ่งตรงนี้แบบนั้นก็ไม่ได้ ก็คือตลกมากอะคือ gate ใกล้กันมากจริงแต่ว่าแบบ final call อะ วันนี้เป็นวันที่ ประสบการณ์เยอะมากๆเหมือนกันนะเนี่ย เก่งอะ ตอนแรกอะวันนี้ก็คิดว่าแบบตัวเองอาจจะกินหลายอย่าง ก็เลยเป็นสาเหตุที่แบบ ก็ถ่ายคลิปไปด้วยอะไรอย่างนี้ แต่ความจริงแล้ว กินน้อยมากเลย เพราะว่ากินแค่เทนยะ แล้วไม่ได้ถ่ายทันด้วยนะ ก็คือแบบถ่ายตอนหมดไปแล้ว เดี๋ยวเราจะไปหาของกินใหม่ อีกวัน เย้